อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปิดกล่อง skin กันนะครับ และกล่องพรีเมียม เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่อง skin ให้ดูก่อน เอ้ย ไปเปิดกล่องพรีเมียมให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะได้อะไรบ้าง เย็ดเค ตายแล้วนะครับ หนึ่ง skin เหี้ยเอาเหมือนกันเลยวะ เนี่ย มา ต่อไปเราไปเปิดกล่อง skin กันนะครับ คนเยอะมากครับ เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟ เซิร์ฟโซนเนี่ย คนเต็มเลยครับ ร้อยคน ไปเซิร์ฟ เซิร์ฟ เซิร์ฟโซน เซิร์ฟไหนก็เต็มหมด อ่ะ ได้อะไร ได้ของกากาก เอส วี ดี แดง มาทำไมเนี่ย เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็ม ไอ ซิก เอ็ม ซี เปิดไปเรื่อยๆเลย มาดู เกาะอีกแล้ว เอ็ม ซี อีกแล้ว นี่ วี เอส ดำเหมือน วี เอส ดำ ไอ เอ็ม ไอ ไอ เอ็ม ไอ อีกแล้ว ไอ เอ็ม ไอ อีกแล้ว นี่อย่างน้อยก็มีคาตานะอันหนึ่ง
Oh no!
โอ้ นี่ วี เอส เอส ซิก ไอ เอ็ม ไอ เอ ดับเบิลยู นี่มา ได้อะไรบ้าง ไม่มีอะไรที่เด็ดๆกว่านี้เลยเหรอ อยากได้ชุดเฮดวี่ สกา อีได้แล้วเว้ย อันหนึ่งเว้ย มาสองกล่องสุดท้าย สองกล่องสุดท้าย ว้าว วี เอส งั้นเราก็ ขอจบการเปิดกล่องเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ